เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้มาคุยกันถึงเรื่องราวของรถยนต์คันนี้ครับ The New X5 xDrive 50e M Sport ติดตามมาชมครับ วันนี้ผมกำลังนั่งอยู่หลังพวงมาลัยของรถยนต์ BMW ครับ เป็น BMW ใน The New X5 xDrive 50e M Sport นะครับ แหมชื่อยาวๆแบบนี้แน่นอนละ X5 หมายถึงรถแบบ SAV ของ BMW คือ Sport Activity Vehicle นะครับ เป็นรถตรวจการอเนกประสงค์ชื่อภาษาไทยนะครับ แล้วก็ xDrive ก็เป็นรถแบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 50e แบบมี e ตัวเล็กต่อมาด้วยนะถ้าแปลแบบการตลาดก็บอกเป็นไฮบริดแต่เป็น Plug-in Hybrid นะครับ แล้วก็มี M Sport ต่อมาด้วยนะฮะ เรื่องของสนนราคาเขาขายรวม BSI ครับ BMW เดี๋ยวนี้ขายรวม BSI 5,439,000 บาท ตัวเครื่องยนต์นะเป็นเบนซิน 6 สูบ Twin Power Turbo นะฮะมีกำลัง 313 แรงม้าเมื่อทำงานที่ 5,000 ถึง 6,500 รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิด 450 นิวตันเมตร เมื่อเครื่องทำงาน 1,750 ถึง 4,700 รอบต่อนาที ส่วนมอเตอร์ นะครับ มอเตอร์นั้นเป็นขนาด 197 แรงม้าในหน่วย PS นะครับ แล้วก็แรงบิด 280 นิวตันเมตร วิ่งด้วยไฟฟ้าอย่างเดียวเพียวๆ วัดตามระบบ NEDC ได้ 113 กิโลเมตร ความจุของแบตเตอรี่ก็ 29.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ถ้ารวมทั้งเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้ารวมทั้งเครื่องยนต์เบนซิน ไม่ใช่รวมแบบจับมาบวกนะครับ รวมแบบวัดกันจริงๆ ก็ได้ 489 แรงม้า แล้วก็ 700 นิวตันเมตรนะครับ ถ้าวิ่งด้วยระบบไฟฟ้านะครับ จะทำความเร็วสูงสุดได้ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าเอาความเร็วสูงสุดจริงๆ ก็อยู่ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยผมเข้าใจว่าปรับมาเพื่อให้เข้ากับกฎหมายในยุโรปหลายๆประเทศ ซึ่งดูจากสเปค ดูจากแรงม้า ดูจากการขับเคลื่อนแล้ว ผมว่าความเร็วสูงสุดน่าจะทำได้เยอะกว่านั้นแหละ แต่เขาก็ต้องล็อกเอาไว้เพราะว่า ในยุโรปหลายๆประเทศครับเริ่มกำหนดความเร็วสูงสุดของรถที่จำหน่ายเอาไว้ไม่ให้เกิน 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะผู้ผลิตเขาก็เลยทำเอาไว้อย่างนี้นะครับ อัตราเร่งจาก0ถึง100นะฮะที่เรียกกันหรือว่าจากจอดหยุดนิ่งอยู่กับที่ไปจน100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใช้เวลา 4.8 วินาทีถ่ายทอดกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติเดินหน้า 8 อัตราทดหรือว่าเกียร์ออโต้ 8 สปีดพร้อมด้วย Sport Steptronic นะครับก็เป็นระบบของเขา ความยาวตัวรถ 4,935 มิลลิเมตรความกว้าง 2,000 กับ 4 มิลลิเมตรส่วนสูง 1,755 มิลลิเมตรน้ำหนักตัวรถก็ 2,495 กิโลกรัมก็ตีซะว่า 2 ตันครึ่งนะครับ ช่วงล่างนั้นเป็นระบบถุงลมครับเป็นระบบถุงลมที่ปรับระดับความสูงต่ำได้นะครับก็ให้ความนุ่มนวลดีนะฮะการออกแบบตกแต่งภายในนั้นมีทั้งคาร์บอนไฟเบอร์นะครับตรง จะเรียกว่าหัวเกียร์ก็คงต้องบอกว่าเป็นปุ่มสวิตช์เกียร์นะครับนะก็เป็นผลึกแก้วแบบ เขาบอกว่าเป็น crafted clarity นะครับก็เป็นผลึกแก้วนี่แหละถ้าพูดแบบไทยๆเรานะครับเรื่องความอำนวยสะดวกสบายนั้นด้านบนมี panoramic sunroof นะครับเบาะนั่ง มีระบบอุ่นมีฮีตเตอร์ซึ่งในประเทศไทยก็คงไม่มีความจำเป็นอะไรอะแต่ว่าก็เป็นใส่มาเป็นสเปคสำหรับทั่วโลกนะฮะเป็นสเปคสำหรับทั่วโลกเบาะนั่งนั่งสบายนุ่มนวลปรับด้วยไฟฟ้าครับ เป็นแน่นอนละรถระดับนี้ถ้านั่งไม่สบายก็เสียชื่อแย่นะฮะ อัตราเร่งใช้ได้ทีเดียวเนี่ยผมกดคันเร่งปรืดเร่งแซง เรื่องอัตราเร่งออกตัว0ถึง100เนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมไม่ได้ให้น้ำหนักมากมายไม่ว่ารถอะไรอ่ะ ผมให้น้ำหนักกับอัตราเร่งแซงมากกว่าเพราะมันจะสร้างความปลอดภัยให้ได้ดีในขณะขับเดินทางนะครับ เป็นรถที่ขับ น้ำหนักพวงมาลัยมั่นคงดีครับ ถ้าจะให้ติมีอย่างเดียวแหละ ระบบช่วงล่างแบบถุงลมเนี่ยนะฮะแน่นอนละมันก็ยวบนิดหน่อยนะก็ต้องปรับสร้างความรู้สึกให้คุ้นเคยนะแล้วรถคันนี้มีโหมดขับขี่ให้เราเลือกเยอะแยะก็ต้องปรับเอาเลือกเซตเลือกปรับเอาพอได้อยู่ในโหมดในจังหวะที่ลงตัวกับเราแล้วนะครับนั่นละถึงจะใช้โหมดนั้นกันไปตลอดนะเนี่ยดูอัตราเร่งนะครับผมขับในเมืองพอรถว่างกดปื๊ด จากความเร็วระดับ 80 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยผมไม่ได้จับเวลาแต่ต้องบอกว่าใช้เวลาอึดใจเดียว ขับมาเพลินๆ 80 90 นะครับพอถึงเวลาต้องการเร่งแซงเนี่ยกดพรวดไปเลยครับทันที แล้วก็ไปแบบนิ่มๆไม่ได้ไปแบบกระโชกโฮกฮากให้คนนั่งรู้สึกเมารถหรืออย่างไรนะครับไปแบบสบายๆเป็นรถที่ขับ เดินทางเนี่ยผมว่าดีมากนะฮะขับแล้วไม่เมื่อยล้าไม่สะบัดสะบิ้ง ไม่ดิ้นจนกระทั่งคนขับก็เหนื่อยคนนั่งก็เมารถเป็นรถ อเนกประสงค์ขับเคลื่อน4ล้อ สำหรับใช้งานได้ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นบนถนนหลวงทางราบเรียบ หรือจะลงทางลูกรังทางดินทางโคลน รถพวกนี้ถ้าไม่เสียดายรถต้องใช้คำว่าถ้าไม่เสียดายรถ รับมืออยู่หมดครับ ที่ต้องบอกอย่างนี้เพราะบางคนบอกแหมรถแพงๆตั้ง 5 ล้าน อยู่ๆจะไปให้ลุยลูกรังเพราะได้ยินเสียงลูกรังดีดโดน ตัวถังดังโป้งเป้งเข้าหน่อยน้ำตาจะไหล เพราะฉะนั้นต้องใช้คำว่าถ้าไม่เสียดายนะครับ ถือว่ารับมือได้กับทุกสภาพถนนเท่าที่รถยนต์ทั่วไปวิ่งกันละครับ เป็นรถที่ขับได้สนุกแล้วก็นั่งสบายคันหนึ่งครับ รถยนต์ New X5 xDrive 50e คันนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามองด้านหน้าปุ๊บแน่นอนละ BMW เนี่ย จำง่ายครับ เรื่องของกระจังหน้าที่เรียกกันว่าไตคู่ อันนี้เขาเป็น BMW Kidney Iconic Grille นะครับ ไตเดี๋ยวนี้ลูกใหญ่ขึ้นมาไตคู่ใหญ่ เพื่อระบายความร้อนในห้องเครื่องได้ดีนะครับ ตัวนี้เป็น M Sport นะครับ เพราะฉะนั้นก็มี เรื่องของอุปกรณ์เกี่ยวกับ Aerodynamic เป็น M Aerodynamics นะครับ ติดตั้งมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเรียบร้อย แล้วก็ดูจากรูปโฉมโนมพรรณครับ BMW นั้นจริง ๆ แล้วจะว่าไปแล้วเนี่ย เรื่องของการออกแบบตัวถังต่างๆ เขาเปลี่ยนแปลงไม่มากครับนะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังเป็นตัวที่ผมชอบอยู่อย่าง คือระยะหลังๆเนี่ยรถประเภท SUV ที่ BM เขาเรียกว่า SAV เนี่ยนะครับ มักจะทำกันเป็นแบบท้ายคูเป้ท้ายลาด มันขัดอกขัดใจผมเหลือเกิน แต่ว่าตัวนี้ยังเป็น SUV หรือว่า SAV แบบ BMW ที่ยังเป็นท้ายตัดอยู่นะครับ มันยังให้ความรู้สึกเป็น SUV แท้ๆดุดัน พอเป็น SUV หรือว่า SAV แบบเนี้ยผมก็ไม่เข้าใจแนวคิดของวิศวกร ทำไมยังไปห่วงเรื่อง Aerodynamic มากกว่าพื้นที่ใช้สอยก็ไม่ทราบได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันยังเป็นรูปทรงที่โดยส่วนตัวผมถูกใจ ตัวนี้ New X5 xDrive 50e M Sport ตัวนี้เนี่ย ราคาขายรวม BSI แล้วเขาตั้งไว้ 5,439,000 บาท ใครที่สนใจอะไรอย่างไรเนี่ยก็ลองดู ตัวนี้ถ้าจะเรียกกันแบบภาษาตลาดบอกเป็น Plug-in Hybrid ด้วยนะครับ วิ่งด้วยระบบไฟฟ้าเนี่ย ตามระบบการวัดแบบ NEDC เนี่ยไฟฟ้าอย่างเดียวเนี่ยวิ่งได้ 113 กิโลเมตร ก็ถือว่าไกลทีเดียว ถ้าใช้งานในเมืองทุกๆวันเนี่ยแทบจะเป็นรถไฟฟ้าไม่ต้องเติมน้ำมันเลยนะครับ ส่วนใครที่ยังชอบเรื่องของดีเซลนะครับ ก็ยังมีให้เลือกอยู่เหมือนเดิม ลองดูครับ ชอบอย่างไหนเลือกอย่างนั้นเลือกกันเอาเองครับ เรื่องของ BMW New X5 xDrive 50e M Sport ครับ